ไม่ง่ายเลย
มันจะซักได้รวมแล้วทั้งหมดเป็น3ชั้นทั้งตัวกรอง
ถ้าเกิดเราใช้เชือกกับยางอันไหนมันจะแพงกว่า เชือกกันนั่นแหละเชือกอะไรนะ
ดู
อันนี้ยางไม่หมายความว่าอันนี้เป็นเชือก
เป็นยาง
ใช่ค่ะ
เชือกแค่ สอดเข้าไปกัน
วันละพัน
วันละพันชิ้น แล้วตอนนี้มีคนกว่านี้เลยอันนี้ดีกว่า
แต่นี่เป็นผ้าคอตตอนร้อยเลย
ก็ได้อยู่แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว
และมีสีกำหนดไหมว่าสีอะไรยังไงหรือว่าอันนี้แล้วแต่ผ้า
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง โดยท่านท้องถิ่นจังหวัด และก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ได้มีแนวทางในการที่จะให้ท้องถิ่นได้ช่วยกันแก้ปัญหาในเรื่องของการผลิตแมสเพื่อที่จะเอาไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้กัน เพื่อป้องกัน โรค อะไรโคโรนา 2019 ซึ่งคิดว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองจะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์นี้เป็นต้นไป จะแจก ให้ทุกอำเภอ อำเภอละประมาณ 6,000 ชิ้น โดยผ่านไปทางอสม ซึ่งอสมเนี่ยจะได้ลงในพื้นที่ทุกตำบลทุกหมู่บ้าน เพื่อที่จะได้ ไปคัดกรอง ว่าบุคคลไหนควรที่จะใช้บุคคลไหนควรที่จะป้องกันในเรื่องของโคโรนา 2019 เพื่อที่จะได้ ให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจในระดับหนึ่ง จะได้เอาไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้ในโอกาสต่อไปได้ทันท่วงทีนะครับ เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลน แมสของ คนจังหวัดอ่างทองต่อไปครับ
อบจ.มาสั่งทำ เพิ่มวันประมาณ 1,000 เดี๋ยววันศุกร์เนี้ยจะแจก3อำเภอก่อนคืออำเภอไชโย อำเภอเมืองแล้วก็ อำเภอป่าโมกนะครับ วันละพันนี้ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเย็บ ซึ่งเขาเย็บกระเป๋าเย็บผ้าเนี่ยก็เสียสละมา ทำแมสให้ก่อนเพื่อช่วยพี่น้องประชาชนในการป้องกัน ทั้งโรคโควิดทั้ง PM 2.5
รีดแล้วค่ะเรียบร้อย
กำลังผลิตตอนนี้คือได้เต็มที่ก็คือวันละพันชิ้น ก็กระจายไปในชุมชน
ตอนนี้ต้นทุนการผลิตเราคิดอันละประมาณเท่าไหร่
ต้นทุนการผลิตของเรา ถ้าทำให้กับหน่วยงานก็เท่ากับชิ้นละ 12 บาท 12 บาทเราไปจ่ายให้กับค่าแรง เสียค่าแรงคนเย็บค่าแรงคนเย็บก็ชิ้นละ3 บาท ชิ้นละ3 บาทส่วนของเราที่เหลือก็เป็นต้นทุนการผลิตซื้อผ้าซื้อยางซื้ออะไรแต่ตอนนี้บอกตรงเลยว่ายางเนี่ย จากเมื่อก่อนนี้แค่ม้วนละแค่350ตอนนี้เป็นม้วนละพัน ม้วนละพันยังหาไม่ได้เลย
จะโชว์ด้านใน เป็นอย่างนี้ ถ้าลองก็ใส่เร็วเราค่อยๆใส่